โค้ชค่ะ
ค่ะหนูก็จะ ทำให้เต็มที่ค่ะไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่ลงหนึ่งลูกสองลูกสามลูกหรือว่ากี่ลูกก็ตามหนูก็จะใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ค่ะ
ฝากถึงแฟนๆที่เป็นกำลังใจให้เราหน่อย
ค่ะก็ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามชมแล้วก็เชียร์ พวกเราทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ในสนาม
เอ่อหนูว่าวันนี้เราก็ซ้อมซ้อมเอ่อปรับว่าพรุ่งนี้เราน่าจะทำได้ดีนะคะ
แค่นี้เหรอ
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ
มองเกมกับสโลเวเนียยังไงเราไม่เคยเล่นมาก่อน
เอ่อ เขาก็เป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะคะแล้วผู้เล่นเขาก็คือตัวสูงด้วยแล้วก็ของเราก็ถือว่าซ้อมมาเน้นเน้นที่จะไปต่อสู้กับทีมที่สูงกว่าค่ะก็ทำงานค่อนข้างหนักค่ะ
ฝากถึงแฟนๆเป็นกำลังใจหน่อยค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับทีมวอลเลย์ของเราด้วยนะคะส่งกำลังใจมาเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับสโลเวเนียนะครับเป็นทีมที่มีสไตล์การเล่นก็เป็นสไตล์ยุโรปนะครับในเรื่องของการเล่นเขาเขาเน้นเรื่องโครงสร้างเป็นหลักในเรื่องของการที่อาศัยเรื่องของ บอลที่มีความหนักแล้วก็มีโครงสร้างที่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยต้อง พยายามรักษาเกมของเราให้ได้ในเรื่องของการทำ side out หรือรูปแบบการผสมให้ให้สมบูรณ์ขึ้นนะครับรวมถึงต้องระวังให้ดีเพราะว่าเขามีบล็อกที่มีความขนาดใหญ่พอสมควรในเรื่องของการบล็อกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องเล่นให้ละเอียดขึ้นในเรื่องการเก็บรายละเอียดตรงนี้ครับผม
สภาพร่างกายนักกีฬาพอผ่านมาสี่นัดครึ่งทางแล้วเป็นไงคะ
ผมก็ว่ามีก็เริ่มล้ากันนะครับแต่ว่าเราก็ต้องแบ่งแบ่ง part ในเรื่องของการให้ให้นักกีฬาได้พักฟื้นในบางส่วนนะครับเราก็เตรียมส่วนส่วนที่เหลือที่ยังไม่ได้ใช้ให้สมบูรณ์ขึ้นนะครับเพราะว่า ในสามแมตช์เนี้ยเรามีโอกาสที่จะต้องใช้ทุกคนอยู่แล้วครับผม